สวัสดีค่ะ ภารกิจของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เราจะตัดกล้วยไปขายอีกแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเยอะนะคะ นี่ คือโคกหนองนาของน้องแป้งเนี่ย ทุกวันนี้จะเป็นป่ากล้วยไปหมดแล้วค่ะ ทุกคน ซ้ายขวาซ้ายขวามีหมดเลยนี่ค่ะ นี่ให้ดูตรงนี้อีกค่ะ อันนี้กำลังจะโตนะคะ กล้วยหอมนะคะ และตรงนี้ก็มีอีกค่ะ นี่กำลังจะขึ้น กำลังจะโตพอดีเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูกัน เอาแล้ว เอาแล้ว ว้าย ตัดอย่างนี้เลยเหรอ ว้าย ทำไมไวจังเลย รอก่อน เอาเสร็จแล้วเหรอ มีกี่หวีเนี่ย ว้าว สวยๆ ดูสิ อันนี้มีกี่หวีคะเนี่ย ให้ทาย
รู้ไหมทำไมมันหายไปหนึ่งหวี
เออ เอาตัดให้ เอาให้หมู
หมูกิน
<laughs> เอาให้หมู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าหวีอยู่ อันนี้ได้แล้วนะเนี่ย ประมาณ 10,000 ห้าหวี 1,500 ก็ประมาณ 7,500 ได้อยู่ มีอีกไหมคะ นี่ตรงคอกหมูของเราเลยนะ เนี่ย มาดูกล้วยตรงนี้ก็มีอีกแล้ว กำลังสวยเลยค่ะ ไปดูกันอีก มีอีกไหมเอ่ย เห็นอีกแล้ว ตรงนี้ก็มี เห็นอีกแล้วค่ะ ว้าย อันนี้ก็มี ทำไมมันเป็นแบบนี้คะ ก็มี อันนี้จะเป็นกล้วยหอมทอง ทำไมมันเป็นแบบนี้คะเนี่ย ตดกล้วยนะคะ ว้าย เห็นอีกแล้ว อันนี้ทำไมมันเล็กๆ อย่างนี้คะเนี่ย ดู เห็นอีกแล้วค่ะ ส่วนข้างบนนี้จะมีกล้วยหอมทองเยอะค่ะนะคะเนี่ย เห็นอีกแล้ว เยอะเลยค่ะ ทุกคนดู นี่มันจะเป็นป่าอเมซอนไปแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าหน้าแล้งเนี่ย น้องแป้งจะเช่ารถมาเคลียร์พื้นที่จุดตรงนี้นะคะ จริงๆ พื้นที่มันกว้างมากเลยนะเนี่ย น้องแป้งเห็นอีกแล้ว นี่กำลังจะโตค่ะ โอ้ย ป่ากล้วย น้องแป้งมีป่ากล้วยเยอะมาก ว้าย มาเห็นรอบนี้รู้สึกว่าตัวเองมีปลูกกล้วยไว้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่สุดตรงนี้แล้วนะคะ ที่น้องแป้งทำทางมาสุดนะคะ เพราะว่าพื้นที่ข้างบนอะเป็นของคนอื่นไปแล้ว ถ้าคนอื่นทำทางให้นะ ไปถึงรถ ไอ้อะไรนะ ถนนข้างบนเลยค่ะ เสียดายจัง อีกแล้ว ตรงนี้ก็มี ข้างบนก็กำลังจะออก ตรงนี้ก็ออกอีกแล้ว เยอะมาก อู้ ดูตรงนี้สิ ต้นหญ้ามันแบบสุดถึงหัวแล้วนะคะเนี่ย เก็บภาพในวันนี้ไว้ เดี๋ยวจะมาเคลียร์พื้นที่ให้สวยงาม อ้าว สวยเลย กล้วย นี่ถ้ามันสุกมามันจะสวยงามแบบนี้เลยนะเนี่ย ทุกคนดู วันนี้ตัดได้แค่นี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ บางอันก็สวยอยู่ ไอ้ตรงนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่ ว่าจะตัดแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็สวยมาก กล้วยเยอะเลย โอ้ ป่ากล้วย นี่ก็เยอะมาก สวยงาม โอ้ย ผักอะไรเนี่ย ต้นกระเทียมคุณนายก็ออกแล้วนะเนี่ย อู้ เยอะเลย มาค่ะ กลับบ้าน รอรับอีกแล้วค่ะ ครอบครัวนี้สั่งสรรค์หากิน ทำกินตลอดเลยนะ ทุกคนดูสิ เราจะทำข้าวหลามกะทินะคะ เครื่องผสมนี่ค่ะ ตาล ถั่วแดง ถั่วลิสง มัน แล้วก็เผือก เกลือ น้ำมัน ผงกะทิ แล้วก็ข้าวเหนียวแช่มาแล้ว เพื่อที่จะปิดปากข้าวหลามนะคะ นี่ ข้าวหลาม ข้าวหลาม ปรุงเครื่องลงไปแล้ว อะไรบ้างคะเนี่ย ที่เราถ่ายเมื่อกี้ใช่ไหม นี่ข้าวอยู่ข้างล่าง ใส่เลย ใส่เลย น้ำตาลใส่นิดเดียวพอ
ၸႂ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈတီႈတႄႉ ပိူၼ်ႈလူဝ်ႇလႆႈသႂ်ႇၼိုင်ႈၵွၵ်းၼႆႉ သႂ်ႇၶိုင်ႈ။
จะเหนียว เอาดู นิดเดียวพอ ครึ่งเดียวพอ
မၼ်းၵေႃႈၼႃႇ
ครึ่งเดียวพอ
တီႈတႄႉ ပိူၼ်ႈသႂ်ႇ
เออ ใส่ไปเลย
ပွၵ်ႈၼႃႇ။
สองบล็อก
ဢေႃႈ ၼႆႉသမ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ပွၵ်ႈ။
แล้วพอแล้ว เออ ใส่ พอแล้ว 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 ผสมเลย ไก่ก็กุ๊ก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 อยู่นั่นแหละ นี่เยอะมากเลยเนี่ย ถ้าทำขายได้เท่าไหร่ ว้าว เครื่องเน้นๆ
แต่ว่าใส่กันทีนะ
โห ตัดแล้วเนี่ย ยาวอย่างนี้แหละ เตย ว้าว วันนี้น้องแป้งคงไม่ได้ไปหนองนานะคะ นี่คุณสาเขากำลังจะมาเอารำข้าว แล้วก็เอาข้าวโพดข้าวสาลีบดนี่แหละ จะไปเลี้ยงน้องหมูอีกแล้ว นี่ค่ะ จะไปกับรถพี่แจ็ค ส่วนน้องแป้งนะคะทำของกิน วันนี้เราทำเป็นข้าวหลามกะทิ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะทำอะไรนะ น้ำพริก ไก่ทอด อะไรสักอย่างนี่แหละ รอนะคะ ได้ไหมคะ เข้ามาเลยค่ะ ถอย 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 วันนี้ไม่ไปด้วยนะจ๊ะ ไปคนเดียวนะ โฟร์วีเลย ว้าย นี่แหละงานประจำบ้าน กิจกรรมของเราวนไปแบบนี้ แป๊บเดียวก็หมดวันนะคะ ซึ่งก็คือแบบเช้าตื่นมากินข้าวเช้าไปเลี้ยงน้องหมู เอาตกกลางวันมาทำของกินอะไรไปเรื่อยเปื่อย แล้วก็เอาตกเย็นมาอีกที ยังไม่ถึงเย็นนะคะ ก็ทำกับข้าวกินกับข้าว เอ้า ต้องไปเลี้ยงน้องหมูอีกแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ กิจกรรมเวลาอยู่บ้านนะคะ ถ้าหากว่าไปออกเดินทางหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะ นี่แหละ
มาเลย มาเลย
อะไร ทำอะไร
นี่วิธีตัด วิธีตัดไม้
กระบอกข้าวหลาม
ใช่ แต่ว่าอันนี้มูลค่าประมาณสัก 30,000 40,000 นะ ใช้เฉพาะแค่ตัด
ข้าวหลาม
ข้าวหลาม
โอ้ นี่เป็นอาชีพเลยนะ ถ้าเขาทำน่ะ
เนียนกริบเลย
เออ มีแบบนี้ ระวังตูดหายนะเนี่ย
นี่
จริงเหรอ
แน่นอน
ไม่จริงหรอก
ระดับสายแดงนะครับ
สวยไหม สวยไหม ระวังตูดหาย
นี่ตัดแล้วนี่
นายอยากให้ตัดตั้งนานแล้ว
ขนมกันที่
ไหมคะ ถั่วลิสง มันเผือกอะไร อู้ เยอะ ไม่หวาน อร่อยไหมคะ อร่อยมากเลย
กินกากใยมัน
กินใยมัน ใยอาหาร
ใยไม้กระบอกเนี่ย
<laughs> อันนี้แค่ชิมนะ ดูเอามาชิมสิ อร่อยมาก ไม่ วันนี้มันรู้สึกว่ามันหนาว แล้วก็ขี้มูกก็ไหล ทำอะไรไม่ค่อยแบบสะดวกเลย ไม่มีความมั่นใจในการทำงานเลยค่ะ หนาวแล้วฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน อย่าปล่อยให้ขี้มูกไหลนะ มันจะทรมานมากๆเลย จมูกแดงหมดแล้ว อะไรนะ เช้าๆ นี้
เช้าแบบนี้หมูไม่ทานข้าวไม่อร่อย
<laughs> นี่ตื่นมาบอกว่าเปลี่ยนเวลาใช่ไหม
ให้อาหารหมูต้องเปลี่ยนเวลาเป็น 9 โมง
แล้วตอนนี้ทำอะไรบอกก่อน
ตอนนี้ทำกาแฟ
ทำกาแฟ นี่คือแบบ
มอคค่าพอต
ทำกินเองเลยนะ
มอคค่าพอต มอคค่าพอต
กาแฟนี่ทำแบบจนแบบหม้อนี่ดำปี๋เลย เดี๋ยวก็ไปตั้งตรงถ่าน เดี๋ยวก็ไปตั้งตรงแก๊สอะไรก็ไม่รู้
มันก็แก๊สมันก็ดำอยู่
เรามีอันนั้นไง ทำไมไม่ใช้ล่ะ อันที่เป็นอันนั้นอะ ที่เป็นเราเสียบไฟ เราได้มาจาก TikTok ไง ไปดูก่อนสิ
อันนั้นไม่ได้ มันใหญ่เกิน
โอ้ ดู กาแฟกับไอ้อันนี้ทำไมมันไม่เท่ากันเลยอะ ดูสิ
แก๊ส เอาไป ไป ไป ไปดูด้วยกันครับ
မၼ်းၸႂ်ႈၸိူင်ႉၼၼ် ၸႂ်ႈ။ ထၢႆႇပၼ်ႁႃႉၽွင်ႈ။ ၶိုၼ်ႈမႃးၼႃႇ။ သူၵေႃႈၶိုၼ်ႈမႃးလႄႈၼႃႇ ၼႆႉၵႃႈႁဝ်းဝႃႈ။ ဝၢဝ်း สวยมาก ว้าว สวยมาก ว้าว ดูปาก ดูปาก ตอนเด็กๆ ใช่ไหม เราแบบจะแบบ คือแบบว่าเวลาไปโรงเรียนแล้วคือแบบว่า แบบแกล้งไง ทำเป็นแบบนี้ อู้ อ้าว ปากเรามีควัน มีความสุข มาดูคุณพ่อทำอะไร ย่างข้าวหลาม ข้าวปุกเนี่ย เราต้องทำกินข้าวปุกอีกแล้ว เขาทำงานอีกแล้ว อ้าว ไม่ได้ขึ้นมานาน ตรงนี้เขาทำบ้านไปอีกหนึ่งหลังแล้วอะ <laughs> ไม่ได้ขึ้นมาช่วงในพรรษากับฤดูฝนเนาะ แล้วก็หน้าหนาว แป๊บเดียวดูสิ เขาสร้างบ้านเสร็จไปหนึ่งหลังแล้วอะ ว้าว หมอกลงเยอะมาก แบบนี้ห้ามตากหมวยนะ เขาเรียกว่าหมอกเหมย หมอกนั่นแหละ ห้ามตาก เดี๋ยวมันจะลงบนหัว แล้วก็เราจะเป็นหวัดแบบนี้แหละ เป็นหวัดไปแล้วประมาณ 2 วันนะคะ นี่ก็เกือบจะหายแล้ว ไม้ตรงนี้หักไปแล้วจ้า ปีนี้บอกก่อนเลยว่าไม่ได้ทำถั่วเน่า ถั่วเน่าที่เราปลูกเนี่ย เสียทั้งหมดทั้งสวน คือแบบ เขาเรียกว่าอะไร ขาดทุนใช่ไหม ที่เราปลูกทั้งไร่เนี่ย มันเสียหมดเลยนะ บางเม็ดก็มันเน่า มันแบบ มันเสียแบบ มันเสียจนแบบว่าเราไม่ได้เมล็ดมันสักอันเลย ถ้าเราจะคัดเอามาต้มหรือว่ามาทำกินอีกเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะไม่อร่อย มันเหมือนจะขมอะไรประมาณนี้ เราก็เลยต้องเอาเลี้ยงหมูหรือเลี้ยงไก่ไปทั้งหมดเลย เสียดายมาก ปีนี้ก็ขาดทุนไปทั้งหมดเลย ไม่ได้สักบาทเลย ทั้งทุน แล้วก็ทั้งแรงด้วยนะ หมดเลยค่ะ ปีนี้ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ เราปลูกจริงๆ ปีนี้เราปลูกข้าวโพดด้วยนะ ข้าวโพด ถั่วลิสง แล้วก็ถั่วเหลือง แต่ถั่วลิสงเนี่ยพอได้กินอยู่บ้างนิดนึง นอกจากนั้นหมดเลยค่ะ <laughs> คือแบบที่นี่มีประมาณกี่ไร่นะ เยอะอยู่นะ ที่นี่ก็เกือบ 10 ไร่นะ ที่เราปลูกเนี่ย ทั้งหมดเลยอะ โอ้ ปีนี้ไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ปีนี้ก็เลยแบบไม่ขายแล้ว ไม่ทำอะไรเลย ดูใบตองอันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว
หนาวๆ แบบนี้ต้องกาแฟร้อนๆ
มาตรงหมอกนี่สิ เออ นั่นแหละ เออ นี่แหละ
ไม่ต้องไปไหนก็ได้กิน อยู่บ้านก็ได้กิน ได้ดื่ม
นี่เขาต้องหมดตังค์แล้วก็ค่าเดินทาง ค่าที่พัก ค่าแบบชมวิวอะไรพวกนี้นะ
โอ้ แก้วนี้ก็อย่างต่ำสุดก็ 40 บาทแล้วนะ
เออ
เพราะถ้าร้านใหญ่ก็ 70 บาท 60 กว่า
ถ้าแบบร้านที่มีชมวิว หรือว่ามีกิจกรรมอะไรพวกนี้ไง เราก็ต้องซื้อ เอามาทางหมอกนี่สิ จะไปทางไหน โอ้โห ฟินขนาดเลยเหรอ มาเดี๋ยวแกล้งจับแก้วจับกาแฟแล้วก็ทำฟินนิดหน่อย เอาให้หน่อย <laughs> เร็วๆ จริงๆ เขาต้องใส่แบบนี้ก่อน แกล้งไง ฟินจังเลย แต่ <laughs> น้ำกาแฟไม่หยดสักเม็ดเลย
เต็มแก้วแล้ว
โอ้ย หอมมากเลยอะ โอ้ย หอมจังเลย โอ้ย ขี้มูกก็จะไหล แม่เหมียวก็มันเล่นแบบสนุกจังเลย คือแบบนี้ไง รู้ไหมที่เขาไปภูเขาหิมะ คือเขาก็แบบไปเอาแบ็คกราวด์เนี่ยเป็นน้ำแข็งแล้วก็แบบจิบกาแฟอย่างเงี้ย โอ้ ฟินขนาดเลยนะ เออ คือแบบเอาภาพอย่างนี้ไง โอ้ ดูสิ ตอนนี้ฟ้าคือยังไม่เปิดเลยเนี่ย หอมจังเลยค่ะ
เมื่อกี้หมอกหนากว่านี้อีก แต่ตื่นสายใช่ไหม
อันนี้ 8 โมงกว่าแล้วนะ
ตอน 6 โมงอะ หมอกหนากว่านี้
8 โมงกว่า คือแต่ก่อนเนี่ย ถ้าน้องแป้งจะไปตลาดหนองนวลใช่ไหม แต่ก่อนอะเดินไปจริง ช่วงนั้นคือแบบทุกคนมีงานอะไรพวกนี้ไง มีงานไง <coughs> คือแบบต้องเดินไปตลาดนี้นะ ต้องใช้ไฟสายนะ อ่ะ มา มา คนเขาแบบอยากกินกาแฟเอาฟีลลิ่งแบบหมวย โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ <laughs> ทำไมหันตูดใส่อย่างเงี้ย เอ้ย คือแบบมันสวยมากนะเนี่ย ประมาณนี้กำลังดีแหละ ฟ้าเปิดให้ ถ้าแบบฟ้าไม่เปิดนะ มันก็จะมืดนะ
ดูหนองบ่อ หนองน้ำคนอื่น บ้านมีหนองน้ำรอบแบบเนี้ยมัน
มันดีใช่ไหม
คืออากาศมันปลอดโปร่ง แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวน
สดชื่น เออ
ไม่มีบ้านติด
นี่เขาก็ไม่ขายนะเนี่ย ถ้าขายนี่หลังแปงซื้อก่อนแล้ว <coughs> ดูเล้าไก่ของเราดิ สังกะสีแบบเงางิก แม่แมว ว่าไง ขึ้นมาเล่นกับเขา แม่แมว
บ้านนะ สุดยอด
ไม่ จริงๆอะ ไอ้ตรงดาดฟ้านี่มันเป็นแค่ห้องน้ำ ห้องน้ำเก่า บ้านเก่า ตั้งแต่ไม่สร้างบ้านนี้เลยไง ก็เลยคือแบบรื้อแล้วก็ย้ายมาอยู่ข้างล่าง
ที่จริงเราต้องขึ้นไปอยู่บนนั้นได้อะ
ไปสิ ไม่มีขั้นบันได เราทำดาดฟ้าไว้เยอะจังเลยเหรอ บ้านเรา
ขึ้นมาอยู่ตรงนั้นได้ มันจะได้วิวสวยมากเลย เป็นนั่งกิจกรรม
เอาเก้าอี้แคมปิ้งเรามีไม่ใช่เหรอ อันนั้นจะเป็นโรงสีที่เราสร้างใหม่ เออ อันนี้จะเป็นเล้าไก่ที่เราสร้างใหม่ อันนี้ที่เก็บของที่เป็นสังกะสีพวกนี้ คุณนายเขากำลังเลี้ยงไก่ อะไรเหรอ กุ๊ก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  นี่เห็นไหม นั่น นั่น อะไรนะ ข้าวแตกเหรอ ข้าวตอกดอกไม้ ดูพระเอกของเรา ช่วงนี้รู้ไหม มันหนาวเกินจนแบบว่า ไอ้น้ำร้อนของเรานี่มันก็ไม่ร้อนแล้วนะ มันร้อนแค่แป๊บเดียว เราต้องตั้งน้ำร้อนนี่อาบอะ ต้องใช้เตาฟืนอะ ทุกอย่างนี่สู้กับธรรมชาติไม่ได้เลยนะ ก็อยากสนับสนุนน้ำร้อน ทำอะไร
เอามาติดตั้งไง
เออ ใช่ เอามาติดตั้ง แต่ก่อน
คนไหนอยากสนับสนุนเครื่องทำน้ำอุ่น เพราะว่าเชียงตุงอะ ช่วงนี้เครื่องทำน้ำอุ่นเป็น
ขายดีมากเลยนะ โอ้ เหรอ
โซลาร์เซลล์เนี่ย มันแดดมันไม่ค่อยแรง มันทำได้ไม่ค่อยได้
เออ เขาก็เลยต้องใช้ไฟฟ้า
เครื่องทำน้ำอุ่นที่มันใช้ไฟฟ้า ไม่แพงเท่าไหร่ แค่ 1,000 2,000 เอง
อ๋อเหรอ
สนับสนุน
แต่ก่อนเราไว้ตรงนี้ไง อยากสนับสนุนก็มีแหละ หลายคนคือแบบ โอ้โห
เพราะว่าตอนนี้มันส่งของง่ายไง คือประเทศไทยอะมันถูก เครื่องทำน้ำอุ่นอะ แค่ 1,000 กว่า 2,000 ก็ใช้ได้แล้ว แต่ที่นี่มันแพง
สำหรับที่นี่ใช่ไหม
เออ ถ้าใดสนใจส่ง
หน้าหนาวนี่ประมาณ 3 เดือน 4 เดือนก่อนเนาะ มันจะกว่าจะผ่าน
ท่านใดสนใจส่งมาเชียงตุงก็สักเครื่องสองเครื่องก็ยังดี
<laughs>
รอรับ
แบบแสงไฟโซลาร์เซลล์ไง เอามาให้สองอันอ่ะ คือแบบใช้ถึงตอนนี้เลยอ่ะ
อ้าว ใช่เหรอ
ใช่ อ๋อ นี่หน้าบ้านกับ เออ หน้าบ้านกับหลังบ้านไง
ใจดีท่านใด
ไม่แน่ใจยังจำน้องแป้งได้หรือเปล่านะ นานมากๆ แล้ว
ตอนนี้จำเป็นที่สุดก็คือเครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เออ
หนาวมากเลย
วู้ นางแป้งนี่อาบน้ำตั้งแต่บ่าย 2 อะ ไม่งั้นมันหนาวมาก ดูต้นขนุนของเราสิ เอ้ย ไม่ใช่ของเรา
ของคนอื่น
ของคนเขา คนอื่นเขา
แต่ถ้ามันหล่นมาก็ของเรา
มันอยู่ติดกันเกินไง เออ ตลก สดชื่นมาก รู้สึกว่าเช้าๆ เนี่ย ไม่หิวข้าวเลยเนาะ ทำไมช่วงหน้าแล้งหรือว่าหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนอะไรประมาณเนี้ย ตื่นมา 6 โมงเช้าทำไมต้องหิวข้าวอ่ะ ไม่เข้าใจ นี่มัน 8 โมงกว่าแล้วนะคะ นี่คือแบบยังไม่หิวข้าวเลยค่ะ <laughs> โอ้ คือถ้าหน้า เขาเรียกว่าหน้าหนาวนี่นะ ปลูกผักอะไรก็ขึ้นเลย ดูสิ ยอดถั่วลันเตา ผักกาดนะ กำลังทำแปลงไว้อยู่เลย ผักนี่คือแบบแทบจะไม่ต้องซื้อกินแล้ว ถ้าหน้าหนาวเนี่ย เราไปดูในสวนนิดหนึ่งไหม ก็อีกหนึ่งฟีล อีกหนึ่งบรรยากาศนะ คือทุกคนจะต้องมีสวนหลังบ้าน นั่นคือตลาดหลังบ้านค่ะ ตลาดที่แบบว่าไม่ต้องจ่ายตังค์นะ เขาเรียกว่าสวนครัวในบ้าน เออ นั่นแหละ มีผักอะไรไม่ว่าจะเป็นหอมเปรย์ ผักชีฝรั่ง แล้วก็ ผักชีใบเลื่อยอะไรพวกนี้ที่เราจะต้องใส่นิดๆหน่อยๆเนี่ย บางทีเราไม่ต้องไปซื้อในตลาดไง เราใส่ลาบหรือใส่ซุป ใส่แกงอะไร แกงอ่อม แกงอะไรพวกเนี้ยมันจำเป็นมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นต้นหอมอย่างเนี้ย น้องแป้งก็เห็นนะ คนไทยบางพื้นที่เขาก็มีพื้นที่เล็กๆ แต่เขามีไอเดียเก๋มากเลยนะ ที่แบบเขาแบบเอาอิฐแล้วเอาอะไรมาทำ เขาก็ปลูกแบบเนี้ย แล้วเขาใช้ DIY ไง อย่างเช่นขวดน้ำมันหรือว่าขวดอะไรพวกเนี้ย เขาทำเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน ลองหาไอเดียได้นะ เรานี่ยังใช้หัวแบบโบราณอยู่เลย ขุดดินแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
แบบนี้มันธรรมชาติกว่า
เออ ธรรมชาติใช่ไหม
ปุ๋ยธรรมชาติไง ไม่ต้องใส่ปุ๋ย อันนั้นใส่ปุ๋ยไง
เออ แม่แมวก็อยากเป็นพระเอกแต่มันเล่นตลอดเลย แม่แมว ทางนี้ แม่แมว ไปแล้วนะ ไปหาอะไรกินก่อนไหมเช้าๆ คือเดี๋ยวก่อน บอกก่อนเลยว่า บ้านน้องแป้งเนี่ยเช้าๆเนี่ยไม่ได้ออกไปหากินข้างนอกนะ ซึ่งหมายถึงว่าเช้าๆเราต้องไปกินน้ำเต้าหู้หรือว่าปาท่องโก๋ หรือว่าเป็นร้านที่เป็นอาหารเช้า อย่างเช่น ถ้าเป็นประเทศ หรือว่า
ก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้
เออ ก๋วยเตี๋ยวอะไรที่แบบว่าเป็นอาหารเช้าอย่างเงี้ย แต่ที่บ้านน้องแป้งนะไม่มีค่ะ ตื่นมาเนี่ยก็คือแบบต้องทำกินเอง วันละสามมื้อต้องกินห้ามขาดเลยนะ วันละสามมื้อ อย่างเช่นเช้านี้ก็คือแบบกินไปแล้วหนึ่งมื้อ กลางวันตอนเที่ยงต้องกิน แล้วก็ตอนเย็นก็ต้องกิน ถ้าไม่กินคือแบบว่า มันรู้สึกว่ายังไง ร่างกายเรามันต้องรับพลังตลอดอย่างเงี้ย ถ้ายิ่งเป็นคนที่ทำงานแบบอย่างเช่นเหมือนไปทำงานทั้งวันอย่างเนี้ย อันนี้ยิ่งต้องกินข้าวเหนียวเลยนะ บางบ้านที่เขากินข้าวเหนียวคือแบบเพื่อเพิ่มพลัง ไม่หิวบ่อยอย่างนี้ไง เออ อันนี้เช้านี้เราจะกินอะไรก่อน ปกติเราจะกินข้าวหลามปิ้ง ข้าวหลามหรือไม่ก็ข้าวปุก แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว หมดแล้ว คือวันก่อนที่น้องแป้งลงคลิปไปไอ้ที่ข้าวปุกนั่นแหละ น้องแป้งไม่ได้ใส่ถุงมือใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมือเรามันสะอาดนะ มือเรามันยังสัมผัสได้เลยว่ามันแบบ ตรงข้าวปุกนี้มันมีอะไรอะไรไหม แบบ มันสัมผัสได้เลยนะ จริงๆ ความจริงเอามือเปล่าเนี่ยมันดีกว่านะ เราก็ล้างสะอาดนะ เออ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน้องแป้งนู่นนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ พร้อมจะแก้ไขอยู่เสมอแหละ <laughs> โอเค ตอนนี้เราไปกินอะไร <coughs> ขี้มูกไหลแล้วไม่ได้แล้ว ปากหมด เช้านี้ข้าวผัดกะเพราค่ะ ดู
จานละ 50 บาทจ้า
นะ ซื้อเท่าไหร่
จานละ 50 บาทจ้า
เอามาก่อน ไม่ใช่ 50 จัด
50 บาทจ้าจ้า
กิน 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 กิน